มากันที่สนามฟุตบอล เก้าแสน กันครับคุณผู้ชมอยู่ในซอยสวนสยาม สิบหก ครับซึ่งวันนี้เขามีการจัดการเตะฟุตบอลการกุศลรับมอบอุปกรณ์กีฬาเข้าสู่โครงการอุปกรณ์กีฬาสื่อการเรียนการสอนเพื่อเด็กต่างจังหวัดกันครับ
สิงห์นักเตะ
และเราก็จัดให้อรรถพลแขกรับเชิญของเราครับ
ภูธรบ้าน ดาวรุ่ง
ลงเล่นในนามลูกหนังติดล้อครับคุณผู้ชม
ดาวโร สนามทรายทุ่งนาป่าเขากระซิบบอกเบาๆเราจะตามคุณไป ทั่วเมืองไทยถึงจะไกลจะไกล ก็ไม่เป็นไรผมจะไปเยี่ยมเยียน เอามาเล่าขานเอามาอ่านเขียนเอามาเป็นบทเรียนของคนสู้ชีวิตลูกหนังติดล้อ ลูกหนังติดล้อ ลูกหนังติดล้อขอตามคุณไป ช่องกีฬาน้องใหม่ดาวรุ่งตั้งใจหมายมุ่งกระทบเปลือกเซียน พวกเดินสายเล่นบอลวนเวียนหากคุณเป็นโคชเซียนเราจะตามคุณไป เรื่องฟุตบอลมันอยู่ในชีวิตของชายชื่อชาวลิตนามสกุลย่อมดอน อดีตนักบอลเดินสายจากหูทอนแต่ตอนนี้ตะลอนมาออดอ่อนคนดู ลูกหนังติดล้อลูกหนังติดล้อ ลูกหนังติดล้อ
เป็นไงตั้มพูดถึง เราวันนี้อยู่ในชุดนักฟุตบอล
ครับผม
มันมีความสุขไหมถ้าเกิดว่าเรานะ
สุขครับ รู้สึกว่าเป็นตัวตนของตัวเองครับเป็นเท่ครับ
มี นะ ที่เคยบอกเคยบอกว่าในเบรกแรกบอกว่าเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ อายุ
ป ห้าครับอายุสิบเอ็ดขวบครับ
ปห้า นะทีนี้พอมาอยู่กรุงเทพเราได้ทำงานแน่นอนละเวลาน้อยลง
ครับผม
เราจะมีเวลาไหนไปเตะบอลกับเพื่อน
ส่วนมากจะเป็นช่วงเลิกงานครับ ช่วงเลิกงานก็ประมาณทุ่มถึงสองทุ่มนี้ครับ
อืม อืม
ส่วนมากจะไปเล่นหญ้าเทียม
อืม
กลางคืนครับ
อืมเป็นไงบ้างครับการทำงาน มีครอบครัวมีฟุตบอล มีความสุขคละเคล้ากันไป
ตอนแรก ตอนแรกก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
อืม
<laughs> เพราะว่าพอมีครอบครัวแล้วเวลามันก็ ตอนแรกจะทุ่มให้กับเอ่อการทำงาน
อืม
พอมีฟุตบอลก็จะ มีฟุตบอลมาเกี่ยวก็จะไปเล่นฟุตบอลเยอะขึ้น
อืม
ทีนี้ก็เลยทำให้มีปัญหากับแฟนบ้างในบางครั้งครับก็
อืม เห็นว่าแฟนก็เป็นห่วงนะวันนี้วันนี้วันนี้เขาก็มาด้วย
ครับผม
นะเพราะว่าแฟนเป็นห่วงนะฮะเรื่องเรื่องการเล่น
ครับ
นะครับเป็นไงครับลองพูดถึง ภรรยาสาวสวยคนนี้นะครับในเทศกาลของวันแห่งความรัก
นั่นแหละ ก็แฟนก็ เป็นคนที่น่ารักครับเอาใจใส่ดูแลทุกอย่าง
อืม อืม
บางทีอาจจะ พูดเยอะไปหน่อย
งอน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 
<laughs> แต่ที่เขาพูดเขาก็แบบเป็นห่วงเราครับเป็นห่วงเรา
เป็นห่วงเป็นห่วงเราอืม
อยากให้เราแบบว่าเออดูแลตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบมีเวลาให้บ้างกับ
ครับ อืม
อยู่ร้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจครับแต่ว่าบางทีคือผมก็อาจจะเอาแต่ใจในเรื่องแบบว่า
อืมอืม
คือปกติหยุดตัวเองก็ทำงานหยุดเสาร์อาทิตย์แต่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับเขาเลยครับเพราะว่าพอวันเสาร์มาก็เอาละตื่นขึ้นมาเขาก็จะออกข้างนอกอย่างเดียว
อืม อืม อืมอืม
กูจะไปเตะบอลอย่างเดียว
อืม
เขาก็จะ บ่นบ่นบ้างเออทำไมเออไม่มีเวลาบ้างเลยไม่หยุดอยู่ร้านบ้างเลยไม่อยู่ช่วยบ้างเลยอะไรเนี้ยมันก็เป็นกิจการของตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืม
ก็อันนี้ก็เข้าใจเขาแต่ก็ขอบคุณเขาเหมือนกัน
มีอะไรจะฝากไปถึงภรรยาคนนี้จากใจที่ไม่เคยพูดเลย
ก
ใน
็ อยากอยากขอโทษเขาในใน ในสิ่งที่แบบว่าที่ผมทำให้ไม่ได้ครับ
ฉันเองก็มีแค่เพียงหัวใจดวงหนึ่ง อาจจะไม่ซึ้งตรึงใจของเธอคนดี แต่อยากให้รู้ ในความรู้สึกที่มี ในดวงใจนี้ยินดีที่ได้รักเธอถึงแม้ว่าเธอไม่มีฉันอยู่ในใจ ก็ไม่เป็นไร เข้าใจตัวเธอเสมอ สุขใจพอแล้วแค่เพียงฉันได้รักเธอ แค่เพียงได้เจอหน้าเธอก็เป็นสุขใจ เท่านี้ก็พอ ขอเพียงฉันได้รักเธอ ถึงแม้ว่าเธอจะมีใครอยู่เคียงข้างกาย หัวใจดวงนี้ของฉัน ก็ยังรักเธอเรื่อยไป ถึงแม้ว่าฉันจะรักเธอเพียงข้างเดียว
เคยติดตามไปสนามฟุตบอลกับตั้มบ้างไหม
ไปบ้างค่ะ แต่ไม่ค่อยบ่อย
ไม่บ่อย
ค่ะ
วันนี้ถือว่าพิเศษ
ค่ะ
นะฮะมาตามมาผู้ชายคนนี้คือเขาก็บอกแล้วว่าบางบางอย่างไม่ได้ทำให้กับน้องฟิล์มนะครับคือหนึ่งละคนเรามันชอบเรื่องฟุตบอล
ค่ะ
นะอาจจะเปลี่ยนแปลงยากนิดหนึ่ง
ค่ะ
ฟิล์มมองตรงนี้ยังไง
ก็ ชอบบอลก็ไม่เป็นไรค่ะ ดีกว่าไปนั่งกินเหล้าเมายา <chuckles>
อ๋อดี ดีกว่ากินเหล้านะ
ค่ะ
เออดูกันไว้นะฮะตากงตากล้องเหมือนกัน
<chuckles>
คือความรักใน อ่าอยู่ร่วมกันมากี่ปีแล้ว
ปีนี้เข้า เข้าปีที่ ห้า ค่ะ
ที่ห้าแล้วมีน้องหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
น้องชื่ออะไรนะ
น้องชิชาค่ะ
ทิชา
ชิชา
ทิชานะฮะ
ค่ะ เพิ่งขวบ สิบ เดือนอยู่เลยค่ะ
นะตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่
อยู่อำนาจเจริญ
อยู่กับคุณแม่
ค่ะ
อืมนะเป็นไงสุขภาพดีไหม
สุขภาพดีค่ะ แข็งแรง
นะโทรโทรศัพท์หาลูกบ่อยไหม
โทรบ่อยค่ะคิดถึง
วันหนึ่งวันหนึ่งกี่รอบ
ก็ สามสี่ รอบอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าว่างก็โทรว่างก็โทร
นะ โทรเลย นะ
บางทีโทรไปยายจนบอกไม่ต้องห่วงหรอก โทรบ่อยเกิน
อืม <laughs> มีอะไรจะบอกเขาไหมครับที่สิ่งที่เราไม่ได้ไม่ได้บอกเขาเลยตั้งแต่อยู่ร่วมกันมาเนี่ยบางบางบางมุมบางอะไรที่เราไม่กล้าบอกเขามีอะไรไหม
<chuckles> ก็จะเป็นห่วงเสียมากกว่าค่ะ ไม่มีอะไรตักเตือน ก็เป็นห่วงดูแลสุขภาพแค่นั้นค่ะ
อืม
ทำงานให้เป็นเวลา รู้จักเด็ก รู้จักผู้ใหญ่ทุกอย่างก็โอเคอะค่ะ
อืม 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 ตอนนี้ก็ถือว่าครอบครัวก็ลงตัวนะทางน้องฟิล์มก็ถือว่ามีงานที่เป็นเกี่ยวกับร้านเสริมสวย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเขาก็มีงานนะอีกงานหนึ่งก็คือเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆนะไปบางทีก็ไม่มีไม่ได้สตังค์ก็ไป
ค่ะ ค่ะ ไปด้วยใจ <chuckles>
นะ
สำหรับตั้มนะครับก็เป็นเพื่อนที่สำหรับผม คนหนึ่งครับมีทักษะเบสิกที่ดีเป็นศูนย์หน้าที่มีความเร็วรูปร่างก็พอประมาณนะฮะ การพัฒนาของเขาก็ดีขึ้นและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับในการเล่นฟุตบอลครับ ก็สำหรับเดือนนี้นะครับเป็นเดือนแห่งความรักนะครับ ของ ทุกๆคู่หลายๆคู่นะฮะ อยากจะขอให้เพื่อนคนนี้มอบความรักให้แก่ครอบครัวแล้วก็ กับแฟนแล้วก็ลูกๆของเขาแล้วก็ดูแล แล้วก็มอบความรัก ให้กันเยอะๆนะครับ
บนถนน
และนี่คือแขกรับเชิญของเราในสัปดาห์นี้
ที่ยาวไกล มองออกไป
ที่อาจจะมีมุมบางมุมเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคุณผู้ชมได้บ้างนะครับ
สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา
ธรรมชาติของคู่ชีวิต
ทำให้ฟ้า
ไม่มีคำว่าสมดุล
ดูสดใส
การจับมือร่วมต่อสู้ไปด้วยกัน
ในวันนี้
สร้างกำลังใจให้กันและกันจะเป็นสิ่งดีของคู่ชีวิต
ที่เธอเศร้า มีความเหงา ในหัวใจ
และตรงนี้คือ
น้ำตา
เต็มรักแข้งอัตพล
ที่เคยไหล แต่หัวใจต้องไปต่อ ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน ขอให้เธอจงเข้ม